สวัสดีครับ เพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ ต้นกล้าพันธุ์ทุเรียนนะครับ อยู่ อำเภอแก้งสนามนาง จังหวัดนครราชสีมานะครับเนาะ เป็นต้นทุเรียนที่ ผมซื้อมานะครับ ซื้อมาแล้วว่าสิปลูกเลยแต่ว่า เขตอำเภอแก้งเฮานี่ถ้าปลูกเลยเนี่ยผมผมย่านมันนอกแดดนะครับเนาะผมก็เลยมาเลี้ยงไว้ก่อนครับมา เพาะชำไว้ก่อนครับ จริงๆแล้ว ต้นขนาดนี้ถ้าเอาไปปลูกอะถือว่าอันตรายนะครับถือว่าอันตรายอยู่เพราะว่า เขตโคราชเฮาเขต เฮานี่มันร้อนนะครับ จัง เพื่อนๆที่เบิ่งอยู่ในคลิปหลายๆคลิป ที่เขาว่าปลูกเอาต้นกล้าน้อยไปปลูกนะมันโตเร็วนะ มันกล้าที่จริงครับแต่ว่าเจอในเขตแถวจันทบุรีเท่านั้นเพราะว่าเขตนั้นมันความชื้นสูงนะครับเนาะเพราะว่าเขตโคราชเฮามัน อากาศมันร้อน แต่ว่าผมนี่บ่บ่ปลูกเลยครับผมเอามา ผมจะมาเลี้ยงไว้ก่อนครับ ประมาณผมจะปลูกปีหน้าครับมื้อนี้ครับ ประมาณเดือนพฤษภาปีหน้าต้นฝนนะครับ ช่วงนี้ก็เดือน กรกฎาครับเดือนกรกฎา หกสี่ผมจะไปปลูก ต้น พฤษภาหกหกห้านะครับเนาะ กะว่าเขาสิเลี้ยงให้มันได้จักประมาณจักเม็ดกว่าๆเพราะมันทนความร้อนได้นะครับ ชุดนี้ผมก็มาได้ มาเลี้ยงไว้ได้ประมาณ สิบสิบห้ามื้อแล้วครับนี่สองอาทิตย์แล้ว ก็รู้สึกว่า เขาก็เรียนรู้ไปนำนะครับ ถ้าเอาไปปลูกเลยเขาก็สิ สิบ่รู้ว่ามันกินอาหารแบบใดมัน นี่ก็ ตอนเอามาก็ มันเป็น แตกยอดมาน้ำเขาแล้วครับเป็นมาเป็นใบเพชรสลัดมาแล้วผมก็มา ได้สามอาทิตย์ก็ใบเริ่มเข้มนะครับแล้วกำลังเรียด กำลังแทงยอดไหมครับยอดที่สองกำลังแทงออก นะครับน้ำลำต้นนี่กำลังแทงออกครับ ถ้าถ้าถ้าแบบนี้ถ้าถือแดดคือแห้งลงไปเลยนะครับ มันหน่อยๆนี่ อย่างสิก็งอเข้าไปเลย ผมเลยว่า เขต นครราชสีมาเฮานะครับเขตแจ้งสนามนางก็ว่าได้ครับเดี๋ยวนี้ผมจะมาปลูกอยู่ลองเบิ่งอยู่เขตแจ้งสนามนาง ว่าสิเป็นจังไดนะครับ แต่ว่าตามที่ผมศึกษามาก็เป็นทรายล้วนบ้านเฮาปลูกได้แต่ว่า เขาต้องการ น้ำ น้ำหลายนะครับน้ำ ต้องมีน้ำให้เขาตลอดนะครับแต่ว่าเขาบ่มักให้น้ำท่วมเขานะครับทุเรียนปลูกได้เด้อครับ แต่ว่าผมอยากให้ให้ดีที่สุดถ้า มือใหม่ก็ ต้องมาเลี้ยงไว้ก่อนครับให้ต้นเขาแข็งแรงก่อนเนี่ยเขานี่ผมเลี้ยงเลี้ยงแดด ไว้น้ำครับนี่นี่แสงแดดส่องครับยามแลงครับนี่ คือว่ามันอยู่ในเลี้ยนเพาะชำเขานี่มันที่ว่าถือแสงแดดนะครับแล้วใบมันก็สิอัวมีแต่ใบใหญ่ๆนี่เอามาครับ แต่ใบบักใหญ่เลยครับนี่ตอนมาน้ำเขาแต่ว่ามาอยู่น้ำเฮานี่แท่งใบออกมาก็บ่ บ่ใหญ่เพราะว่าใบ ถ้ามันถือแดดมันก็ ใบเขาก็สิ บ่ใหญ่ปานใดนะครับ นี่ผมจะให้เบิ่งอีกต้นต้นที่ผมเอามาแล้วผมปลูกเลยนะครับ นี่ครับ ยังบ่ทันแตกยอดเลยครับนี่ ผมเอามาผมลองปลูกเบิ่งเลย พอมาถือความร้อนแล้วก็ยอดเขาก็บ่เดินครับยอดอยู่ซ้ำเก่า ผมลองเบิ่งแล้วก็ว่า ทางที่ดีเขาก็ต้องมามาเลี้ยงไว้ก่อนนะครับ เลี้ยงไว้ก่อน ถ้าผู้ อยากปลูกเร็วที่สุดก็ ให้ประมาณจักเดือนหนึ่งก็ได้ครับจักเดือนหนึ่ง นะครับเนาะ นี่ครับมื้อนี้กำลังแตกยอดออกมาใหม่นะครับ เอามาที่แรกผมเอามาผม เอามาหอดแล้วก็ ผมเอาปุ๋ย ปุ๋ยยูเรียนะครับปุ๋ยปุ๋ย ปุ๋ยเคมีมาลง บ่หลายนะครับใบร่วงเลย ยาเลยครับห้ามห้าม ห้ามเอาลงเลยครับ ปุ๋ยยูเรียนี่ห้ามเอามาต้องนะครับต้นกล้านี่ครับ ให้เป็น กันนั่นให้เป็น อินทรีย์เคมีนะครับ ได้อินทรีย์เลยอย่างดีครับแต่ว่า เขาไข่มีอินทรีย์เคมีแหละครับดีครับแต่ว่าเขาก็หยอดหน่อยครับหยอดริมอ้อมๆนี่ครับ อ้อมๆถุงเขานี่ครับ ผมเอามา สิบมือแรกผมรดน้ำซุมือนะครับรดน้ำซุมือเลย ตานี่ผม เขาสามอาทิตย์แล้วพอก็แตกยอดไม้เนี่ยผมเริ่มลองลองเว้นแล้วครับนี่มือนี้มือนี้บ่หดครับนี่ หดต้องวันนี่ ผมลองผมสิลองเว้นเบิ่ง ให้เขาหูจักอากาศหูจัก ปรับสภาพของเขาเองนะครับเวลาเขาไปปลูกเนี่ยก็สิบ่ตายนะครับเนาะ เขาก็สิมีความทนต่อความร้อน ทนก็อากาศกับสิ่งแวดล้อมนะครับ นี่ก็ถือว่าใบเปิดใบ เขียวดีอยู่ครับ งามอยู่ แต่ว่าอยากให้ ดีก็เฮ็ดเฮ็ดแบบนี้แหละครับอย่ามาปลูกเลยเด้อพี่น้องเด้อปลูกเลยก็ โอกาสรอด หน่อยครับโอกาสรอดหน่อยเพราะว่า เขต โคราชเฮาแก่งสนามนางเฮานี่แก่งสนามนางบัวใหญ่ มันแถวขอนแก่นหมู่นี่ครับเพราะว่ามัน ดินมันร้อนครับอากาศมันร้อนอุณหภูมินี่สามสิบ หกสามสิบสามสิบห้าสามสิบหกองศานะครับ เพราะว่า ภาคตะวันออกเขาเนี่ยเขาปลูกปลูกต้นกล้าน้อยได้มันย้อนหยังสิครับเพราะว่า อากาศบ้านเขานี่มันอยู่แค่ประมาณ ยี่สิบเก้าสามสิบองศานะครับ เขาปลูกต้นตำนี้ของเขาก็บ่ตายครับ ตองเขานี่บ่เหลือครับ รอดยาก เวลาไปเลือกต้นพันธุ์กะ จริงๆแล้วกับปลูกได้ทุก ทุกแบบแหละครับแต่ว่า ตามที่ศึกษามาเพิ่นก็ว่าเป็นต้นกิ่งกิ่งกระโดงสิครับเนี่ย กิ่งกระโดงสิมีงาออกไปทุกทิศนะครับหนึ่งสองสามสี่อ้อมต้นเลย เพิ่นว่ามันสิโตโตเร็วใหญ่เร็วครับ แต่ว่านี่กิ่งข่างครับกิ่งข่าง กิ่งข่างก็สูสีกันแหละครับแต่ว่าเวลา ก็สิโตซ่าก็นี่น้อยหนึ่งแต่ว่าเวลาเขา ปลูกได้ ห้าหกเดือนไปปุ๊บเขาก็สิหมุนตัวขึ้นเป็นกิ่งออกเป็นกิ่งกระโดงด้วยกันนะครับแต่ว่า ตัวนี้สิให้ลูกเร็วกว่าครับตามที่ศึกษามานี่ ผมเลยลองคิดว่าเอามาปลูก จังหวัดนครราชเฮาเบิ่งอำเภอแก่งสนามนางครับ เป็นอำเภอ ชายแดนครับ จังหวัดชัยภูมิครับติดแดนกันครับชัยภูมิเลยครับผมเลยว่าชัยภูมิก็ปลูกได้เขาก็ปลูกได้ผลผลิตแล้ว เหลือแต่อำเภอแก่งเฮานี่บ่ทันได้มีคนปลูก ได้ผลผลิตผมก็เลยจะลองเบิ่งนะครับเนาะ ก็มีเก็บความรู้ให้นิดๆน้อยๆตามที่ศึกษามาครับถ้าเฮาสิปลูกก็อย่าเอาไปปลูกเลยครับต้นกาน้อยครับ มันสิตายเสียดายครับต้นหนึ่งก็ ร้อยสองร้อยครับแพง ถ้าปลูกเลยก็เป็นคืออย่างต้นผมเอาให้เบิ่งแล้วครับ เป็นแก่นแก่นแล้วก็ บ่รัดบ่ออกถ้ามัน แดดหลายมันก็มันก็บ่สู้บ่ไหวครับเพราะว่าต้น ต้นกลางพวกนี้เขาอยู่แต่ในห่มเขาออกมานี่พอมาถือแดดนี่ เขาปรับสภาพบ่ได้เขาก็สิตายนะครับ นี่ผมให้ถือแดดเนี่ยยามมื้อเช้าข้างบนผมก็มุงสแลนไว้ แต่ว่าไล่ข้างก็ให้ถือถือแดดเนี่ยครับบ่ให้แดดเผาเขาหลาย ให้เขาปรับสภาพ ไปแล้วครับผมจะเลี้ยง ให้เขาได้ อีกประมาณแปดเดือนนะครับผมสิเอาลงดินเบิ้งถ้าเบิ้งกันครับสิเป็นยังไง ว่าเขาสิตายหรือสินั่น บ่ลองก็บ่รู้ครับ ต้องลองเบิ้ง เคยเห็ดตาไห้ตาหน้า ตานี่นี่ บ่เคยเห็ดก็ศึกษาไป หดน้ำไปน้ำเบิ้งไปน้ำครับเพราะว่าเขา ถ้าเขาไปปลูกเลยตายนี่ เขาก็เสียดายครับเขามาลองเลี้ยงเบิ้งแบบนี้ เขาใส่ปุ๋ยซ้ำนี่ ใบ ใบเขางอบ่ใบเขาเหี่ยวบ่เนี่ยมือแรกผมเอามานี่มาใส่ปุ๋ยนี่ ใบอ่อนนี่ ปลายใบใหม่เลยครับ ถามผู้เพิ่นเคย ปลูกในคลิปหมู่ที่เพิ่น เคยปลูกก็ได้ผลผลิตเพิ่นเพิ่นก็บ่ แนะนำให้ใส่ครับปุ๋ยเคมี ให้เป็น อินทรีย์เคมี ครับห้วยเขาก็ต้องการ นั่นคือกันครับแต่ว่า เขาก็บ่ต้อง จริงๆแล้วก็บ่ต้องใส่เลยแห่งดีครับ เดี๋ยวเบิ่งอีก จักสองอาทิตย์นะครับ ใบมูนี่สิแตกออกมาหลายปานใดนะครับ คลิปนี้ก็ ขอยุติไปเท่านี้เนาะครับเนาะ คนโคราชเฮาฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อสวัสดีครับ